สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้มีห้องสวยของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาดพื้นที่ประมาณ 23 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องกั้นแยกสัดส่วนแบบนี้เลยนะคะ แยกสัดส่วนในส่วนของพื้นที่ที่เป็นนั่งรับประทานอาหารนะคะโซนครัวแล้วก็เป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ และตรงนี้นะคะยังเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นด้วยเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่พัก 1-2 ท่าน อยากได้คอนโดที่เดินไปห้าง เดินไป BTS สะดวกแนะนำห้องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ จะพบกับพื้นที่นั่งเล่นก่อนเลย ประตูเป็นแบบ digital door lock นะคะ ตรงนี้นะคะมีในส่วนของทีวีให้เรียบร้อย มีแอร์ให้ตรงพื้นที่นั่งเล่นไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ อันนี้เป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโซฟาค่ะ 2 ที่นั่งนั่งสบายๆค่ะ นิ่มมากเลยโซฟานะคะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำอยู่มุมนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะมีส่วนของโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็สายฝักบัวนะคะ อันนี้เป็นฉากกั้นกันน้ำกระเด็นนะ แล้วก็กระจกค่ะอ่างล้างหน้ามีราวในห้องน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะเป็นประตูปิดมิดชิดแบบนี้เลยนะคะ เปิดประตูมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน พื้นที่บริเวณห้องนอนค่ะ มีฐานเตียงขนาด 5 ฟุตให้พร้อมฟูกนอนมีให้เรียบร้อยค่ะ ห้องติดผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องริมบรรยากาศดีค่ะ มองไปเห็นถนนเทพรักษ์ค่ะในย่านบางเขนสะพานใหม่ และนะคะมีตู้เสื้อผ้าให้1ตู้ตรงนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าภายในห้องนอน แอร์มีให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นชั้นวางทีวี ใครมีทีวีมาเพิ่มนำมาวางตรงนี้ได้เลย ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่นั่งกินข้าวกันค่ะ ในส่วนของตรงนี้มีในส่วนของตัวบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้นะ เวลาเรารับประทานอาหารช่วยลดกลิ่นเข้ามาภายในห้องนะ มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะเก้าอี้2ตัวค่ะ แล้วก็ตรงข้ามกันเป็นในส่วนของตู้เย็นค่ะ อันนี้เคาน์เตอร์ล้างจานค่ะ ชั้นเก็บของต่างๆ อยู่มุมนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะลิ้นชักไว้เก็บจานช้อนส้อมเนาะ แล้วก็เตาไมโครเวฟค่ะ ห้องนี้มีระเบียงนะคะ ไว้ตากผ้านะ ตรงนี้มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้นะ ฝากไปด้วยใครที่สนใจเช่าห้องในย่านบางเขนสะพานใหม่สนใจคอนโด ESTA สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ห้องสวยค่ะ สวัสดีค่ะ